โอเคครับ เดี๋ยวมารีวิวคลิปเสียง Ducati Monster 796 นะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับ เพียง 19,000 โลนะครับ กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ คีย์การ์ดก็มี book service ครบนะครับ สภาพเลี่ยมๆนะครับ ยางหน้าหลังยังเหลือเต็มๆนะครับ ไม่ล้มไม่ชนนะครับ สต็อปเปอร์เดิมทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันนะครับ อันนี้เดิมแทบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นท้ายเป็นท้ายสั้น ขอท่อเย็นๆนะครับ เย็นๆ จับได้เลยนานๆ วิ่งน้อยนะครับ 19,000 โล ระบบไฟนะครับ อันนี้น้ำมันใกล้จะหมดนะครับ แบตชาร์จปกตินะครับ รอบเดินเบาปกติ ที่เหลือปกติหมดเลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เปิดราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ จะเป็น 152,000 บาทนะครับ ตัวนี้ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการดาวเดี๋ยวผม ลงไว้ใต้ description นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ รถอยู่ที่สกลนครนะครับ มาดูตัวจริงได้ หรือ จะให้ส่งทั่วไทยก็ได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่างทิ้งไว้ใต้ description นะครับ สวัสดีครับ